สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรปซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง เชลซีประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องการคว้าตัว ราฮิมสเตอร์ลิงมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ โดยตอนนี้นักเตะเดินทางไปสมทบกับทีมชุดใหญ่เพื่อปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาแล้ว ทั้งนี้สเตอร์ลิงเซ็นสัญญาเป็นเวลา ห้า ปี และเป็นการเสริมทัพรายแรกของเชลซีในยุคเจ้าของทีมคนใหม่อย่างท็อดโบลี่ เชลซีบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัว คาลีดูคูลีบาลีกองหลังของนาโปลีมาร่วมทีมแล้ว โดยสิงห์บลูจะจ่าย สี่สิบ ล้านยูโรให้กับนาโปลี ส่วนคูลีบาลีจะเดินทางมาตรวจร่างกายที่ลอนดอน ก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการต่อไป เอ็นโกโลกองเต้กองกลางของเชลซีอาจไม่ได้ไปเล่นฟีฟ่าเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ในนามทีมชาติฝรั่งเศส ถ้าหากเจ้าตัวยังคงปฏิเสธฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งทางเจ้าภาพประเทศกาตาร์เข้มงวดเรื่องมาตรการสุขภาพและความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า โดยตามแผนคือบังคับให้นักเตะลงทะเบียนรับวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งเข็ม ดังนั้นถ้าหากเอ็นโกโลกองเต้ยังดื้อก็อาจพลาดรับใช้ทีมชาติตาไก่ป้องกันแชมป์โลกฮวนมาต้าออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อเดือนที่แล้วหลังจากหมดสัญญาและปัจจุบันกำลังมองหาสโมสรใหม่อยู่ โดยล่าสุดมีรายงานว่าลีดยูไนเต็ดสนใจจัดเซ็นสัญญาคว้าตัวฮวนมาต้ามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวอย่างไรก็ตาม กาลาตาซารายและเบซิกตัสก็ให้ความสนใจมาต้าเช่นกัน แต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับนักเตะพิจารณาลูคัส ตอเรล่ากองกลางชาวอุรุกวัยต้องกลับมาพิสูจน์ตัวเองในช่วงปรีซีซั่นกับอาร์เซนอลถึงแม้ปาโบเบนตันกูเอเย่นของตอเรล่าจะยอมรับว่ามีการตกลงเบื้องต้นกับบาเลนเซียไปแล้วแต่ต้องชะลอแผนการย้ายทีมออกไป บาร์เซโลนาประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องการบรรลุข้อตกลงคว้าตัวราฟินญาแนวรุกทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมด้วยค่าตัวเบื้องต้น ห้าสิบห้า ล้านปอนด์และบวกอีก สิบ ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขของสัญญาในอนาคต บาเยิร์นมิวนิกขีดเส้นตายกรณีการย้ายทีมของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ว่าจะต้องจบเรื่องราวการย้ายทีมภายในสุดสัปดาห์นี้ขณะที่ทางเลวันดอฟสกี้กลับมารายงานตัวกับสโมสรแล้วแต่ยังคงหวังว่าบาร์เซโลนาจะบรรลุข้อตกลงกับเสือใต้ได้ถึงแม้ทีมดังจากสเปนจะไม่ต้องการจ่ายค่าตัวสูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรตามที่เสือใต้ตั้งไว้ อิสตันบูลบาซักเซฮีประกาศคว้าตัวเมซุตโอซิลมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนักเตะเพิ่งแยกทางกับเฟเนบาเช่ได้ไม่นาน ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ